เอาไปนี่เนาะ
อืมนะว่าอ้วน
กล้องหน้าก็ได้ปะ
ไหนปะ
ไม่มันค่อยชัด เห็นไหม
วนไป
กดแล้ว
อืม
ใช่เหรอ
ปิวเดอออฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใหม่ไหมกัน
ไม่เห็น
อืมเอาเอานี่
อุ้ยโอ้ยหี
เอาถ้วย
เอาสวยปะ
เอาถ้วย
เนี่ยห้าลูก
วนไป ก็ไปตัดเอา
เอาเอาไหม
เอาเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหม
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวมันไหลเออ มันอาทิตย์
ไว้ก็หันไปกล่อง
มันค่อยชัดเอาเก็บ
เอาปะอ่า
เอาไหมผักดอง
ตอนนี้ไปสู
เราได้อีเมล
เป็นผัก
ขันขาคำตอบแม่ได้ยินปะ
ไฮไลท์ก็คืองา
กูไม่อยู่ไกลไม่ลุกแล้ว
ลูกได้ออกว่าแม่เมีย
อืมนี่สวัสดีค่ะ
เอาค่ะ
รับอะไรคะ
เลือกเลยอืม
ไปไหนเลือกเลยนะคะ
โอ้ยบ่พริกไหม
นิดหน่อยนึงเด้อ
เอาทางมาพริกมันเผ็ดจ้ะมาพริกปันหนู
แต่ว่าเขาเอาแบบไปอีกก็ได้อยู่
ก็พอดีละเอียดป่ะมันค่อยนัว
จัง
จาง
มันจางมาลูกฮะ
น้ำปลา
เอาไปแล้วบ่ให้อยู่ก็แล้ว
มันต้องปลาแดกนะนางปลาแดกที่ต้มซื่อๆ
มึงเราประแดกดิบไหมอะ
ปลาแดกต้มซื่อๆมาออกมาที่บ่ต้องใส่หยังเลย
อืม ขนม
นี่กระปุกแดงๆตั้งแต่สิ่งเมื่อกลับไป
เดี๋ยวเขาปุ่นมาบุญเด้อ
อันเอาปลาแดกมาใส่เบิดแล้วบ่เอากระปุกเอามาไว้เนาะกระปุกไว้หม้องเก่า
เอ้าก็ยังนั่งตั้งเธออยู่นี่
อันน้อยๆอะ
เอาน้ำหนักนี่
เอาไปใส่ละแผ่นอันแม่อัดแผ่นใหญ่
ข้างหลังบ้าน
เอามา
บอยไปแอมให้อีแม่อยู่
แต่มาบ่ก็พอยากยากนี่
ซื้อมาก็หูเดี๋ยวมันใส่จากแผ่น
มันบ่แล้วเป็นดอกมันไปขนของออกแล้วแม่นหม้อแล้ว
นี่พอดีได้เอาตัวออกมานั่นแหละจุดประสงค์อ้างกันอยู่หั่น
เอามาใส่ใส่ตู้บัดนี้ก็สิย้ายจากหม้อหนึ่งมาเอาหม้อหนึ่งคือเก่า
จังหวัดแล้ว
โอ๊ยเศร้า
ให้คนให้เลยมาเอา
ให้เฮ็ดหยังขาย
พันหนึ่งแบบห้าร้อย
อืม 1,100
อืม
1,100 1,500ว่าไปตั่ว ถ้าก็แสคนซื่อ
ล้างเลยนี่
ในห้องอีแม่
แม่ว่าสิเอาอันนั้นจั่งซี้แม่ว่าสิบ่เอาทิ่มเอาออกมาแล้วตัด ตัดพะตัดประตูมันออกแล้วเจ้าก็แขวนเลย
มาก็ได้
บัดนี้ประตูมันเฮามาให้เพิ่นเฮ็ดตู้ให้ก็ได้ตู้ห้างเพิ่นเขาก็ได้สองบาท
นะคะ
มันพอได้เป็นอิหยังได้อยู่บ่อีหำเราเอาไม้ขัดกันไว้ซื่อๆแม่นบ่ประตูห่างๆฝาห่างๆ
อืม บ่ได้ร้างเลย
อ้ายอันนั้น
สองร้อยพอดีมั้ง
อ้ายอันนั้น
มันเปิดบ่ได้เพราะว่าเตียงบัง
อืม
สุกบ่ล่ะลูกอยู่ไม่ทอดอยู่นี่สิ
อบใส่หม้ออบใส่บ่สุก
โอ้บ่โอ้ยอีสาน
อ้าว อีกอันหนึ่งอยู่ไสฮึ
อิหยัง
อืม
พอดีกลับไปล้างผ้าไปใส่ตู้เย็นนำ เขาบ่ได้ทอดเบิด
แม่
มันสุกก็อบ
ไปอบ
คือกันเบิด
กินได้แต่หนังมาเอาหนังมากินยังไปเถอะลงไปก็ได้
คันหนังแซ่บบ่กินก็แซ่บบ่เนาะ
น้องกลุ่มนี้สามใส่บอก
อืม
ไปอบเอา
นี่นี่สุกอยู่นี่
ว่าแล้วว่ามัน
สองอันนี้สุก อันนี้บ่สุก
ไป
อันสอดสองอันสุดท้ายบ่สุก
บอก
อืม
ผักเคียงเราคักขนาดไหน
อืม สุด
มาหอยตัวนี้ตัวนี้ผักอีเด้อ
ๆแล้วช่วงนี้ไปหาเงินนอนดึก
ว่ายายกินก็มาเลิกอาจเป็นได้อยู่หม้องเดียวกัน
บ่ตัวบ่ไป
มันเจ็ดมันบ่
มื้อหนึ่งอั่นเซียนมา เขามาหาเอายายจีนไปหุ้นอ้ายอิหยังบุเป็นหลายว่าซั่นว่า
มันเชิด ๆ ขึ้นเปล่า
หาปลาเลยแม่นบ่
อืม
ถ้ามีคนมาจั่งซี้ก็พอดี
มื้อลูกสาวตาย
มาถมโศกให้ซุมอั่น
เอาหุ้นไว้ได้2,000พะนะ
ก็มาถมโศกซุมหมู่นี้ซุมอั่นเป็นหนี้กันไว้
เขาได้หลายกว่านั้น
เนาะ
เพราะว่าเขาปั่น เมียจีนบ่รู้นำ
แล้วก็เอา
มันค่าบ้าน
พูดถึงว่ากูเป็นหนี้มึงมึงเป็นหนี้กู
มันปั่นข้าวค่าบ้าน
พอดีไม่ได้หายกันตอนมีคนมาสมโศกน่ะ
เขาเจ้าเอาอย่างเดียวเดะ
อือ
บ่เกี่ยวเด้อ
พอได้ก็ดีเบิดล่ะ
บ่มีคุณธรรมเนาะเขาจะเล่นเอาเนาะ
อืม
มันภาษีเนาะ
นี่จิบ่รู้เรื่องเนาะ
เจ้าก็รู้ว่าแต่ได้แต่ว่าได้บ่เสีย
ว่าเป็นหมากตัวหนึ่ง
บัดเสียคนสิเว้าอยู่ติเลาสิเว้าอยู่ติ
โอ้น่ารักเนาะ
เสียหูจักก็ยังยายจิมสิหาเก็บเงินอสมโลด
อืม
จักให้เด้อ
บ่แม่นเสียดอกบ่ว่า
หาน้องอ้อม
เออเคยตัดมาวิน
มาแต่เว็น
ไว้ลองเบิ่ง
อาเจีย
หาน้องอ้อมให้อีสีโลดโอ้โลดแล้วควมหัวโลด
อืม
อ่าเสีย
ไม่ว่าเก็บมือเด้อ
อืมแม่ซื้อมา
บอก
ซื้อมา5บาทหนึ่งซื้อทำไมได้อันนี้มาได้แบบอืมอ้าวบ้าบอตักใส่ กินพู้นนี่ลูกมาให้สองฝั่ง
มันหลายตลาดนัดใบแท้ก็จะได้เงินสสได้เงิน อือ อบต. ว่าเอาเลือกตั้งมื้อนี้แล้ว
เงินสะพัดอยู่ช่วงนั้น
ว้ายลองเบิ่งแหล้วน้องสปา4เบอร์เนาะ
อ่าเจ้าของทำไมอะ
นายก4เบอร์ เบอร์ละ500เบิ่งเถอะแม่คันผู้แค้นๆบ่ปากอักเอา
สองพันเนาะหลาย
เอ้ย 2,000ต่อเรือนพร้อมเดะต่อคนพร้อมเดะเรือนหนึ่งห้าคนก็มีบัดนี้อยู่ไสก็แก่กันมาเดะ
แต่ว่าการเลือกตั้งนี่ผิดกันเดะบ้านหนูก็ผิดกัน
หือ อื้อผิดกันแล้วอืม
บ่เว้ากันเลย
เอาแนวแข่งกันเนาะ
อืมหมู่หนูอั่นไทเรือนเขาลงอบตย่างมาเว้าสู่ฟังมื้อเช้าว่าอั่นคนเคยช่วยเหลือบ่เลือก ไปเลือกฝั่งพู้นพะนะ
ก็คือจั่งพวก อั่น พ่อใหญ่ อั่น ตุ๋ยออกจากนายกเยี่ยมหั้นแหล้ว
ไอ้ตัวยายแดงน่ะบ่อยู่กันยาม
อืมก็เลาเป็นรองแหม
อืมแล้วไปลองตุยเนาะ
อืม เขาพ่อใหญ่คึกนี่ไปเป็นแทนกูว่าสิบ่เล่นการเมือง จับไมค์เว้าใส่บ่เล่นการเมือง
ผิดกันบ่ ผิดกันบ่
ได้จ้อย
ใช่ๆ เขาเป็นคนไปหาเว้านำวะ งานศพแม่นซ้ำ
อือ
เป็น ผอ.เกษียณ
มันหนา
บัดนี้ปากขึ้น ไปนำเขา เขาปากขึ้น จะไม่เล่นการเมือง จะไม่เล่นการเมือง
เว้าซื่อ
อืมผลสุดท้ายไปรับ รองนายกแทนพ่อไอ้ตุ๋ยได้เป็นแล้วล่ะรองเยี่ยมได้เป็นแล้ว
กุ้งแม่น้ำรอก่อนนะคะ
ทางเดียวกันอยู่แล้วเนาะ
อืม
ไอ้ตุ้ยเห็นหยังมันนี่ลาออกเลยติ
ก็ไปอีกทีมหนึ่งก็บ่ได้เหรอ
อืมเฮ็ดตัวเนาะเนาะเราสู่มาวางกันว่าซั่นเนาะแต่เรามาเฮ็ดยันดาว
มันที่นี่เพราะ อั่น ซุมนี้
เขาบอกหาเขาหักหลังกันนะเขาจะเตะออกไหมแม่
อืม
อืม
เพราะซุมนี้นี่เป็นแล้วอะ
เราอาจจะไปหูอิหยังก็ได้
อืม
เวลามีผลประโยชน์อิหยังนี่ ไอ้ตุ้ยสิบ่เคยได้สิแต่รองยา
อืมมันนอนเหรอไหม
อย่างยาน้ำท่วมก็มีคนเว้าวากๆ เว้าใหญ่คือหยังนี่ รองยาตาซังคือหยัง
อ้าว
บ่ซั่นเราสิเอาแย่ๆนี่ผู้อำนวยการกองคลังออกติ
อืม
ลูกก็ออกนำก้น
อืม
อีโบ้
บีบออก
อืม
แค่หยังหึ
มันเสียงของเมทุนบ่คือทุนบ่
ออกราชการเลยเนาะ
อืม ออกเลย
ผู้จัดการกองคลังเป็นเมียไอ้บาทเนาะโอ้บ่แม่น
ความ เหลเนาะ
เอาเดี๋ยวไล่ก่อน
สิเว้าเรื่อง อือ ให้ฟัง พอไป
พอแล้ว
อันนี้ มัน บัดสุดท้ายมา
ก็เป็นคือเก่า.